นารูโตะกับซาสึเกะต่อสู้กันกี่ครั้ง แล้วผลแพ้ชนะรวมกันทั้งหมดกี่ครั้ง ครั้งที่ 1 ในอนิเมะตอนที่ 107 ถึง 109 ผลการต่อสู้เสมอ เนื่องจากคาคาชิมาหยุดการต่อสู้ของทั้งคู่เอาไว้ การต่อสู้ครั้งที่ 2 ในตอนที่ 121 ถึง 134 ผลการต่อสู้ซาสึเกะชนะซาสึเกะได้หนีออกจากหมู่บ้านหลังจากที่ชนะนารูโตะได้ การต่อสู้ครั้งที่ 3 ในภาคนารูโตะชิปปุเด้นตอนที่ 476 ถึง 478 ผลการต่อสู้เสมอทั้งคู่ได้ปล่อยพลังพร้อมกันจนหมดสติทั้งคู่และสุดท้ายก็คืนดีกันในที่สุด โดยรวมผลการต่อสู้ของนารูโตะและซาสึเกะทั้งหมดจำนวน 3 ครั้ง นารูโตะชนะซาสึเกะ 1 ครั้ง ซาสึเกะชนะนารูโตะ 1 ครั้ง นารูโตะชนะซาสึเกะ 0 ครั้ง และเสมอกัน 2 ครั้ง ก็ต้องพูดว่าถ้าพูดกันตามตรงผมว่าซาสึเกะนำนารูโตะอยู่นะ ถึงพลังของนารูโตะมันจะเยอะกว่าก็แต่ถ้านับจากผลการต่อสู้ที่รวมกันจริงๆ โดยที่นับเฉพาะในเนื้อเรื่องหลักไม่นับเนื้อเรื่องที่แต่งเสริมเข้ามาในอนิเมะนารูโตะไม่เคยชนะซาสึเกะเลยนะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้นะครับตามช่องเรานะครับแล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่องเรานะครับเพื่อติดตามเนื้อหาจากคลิปเราต่อไปรวมถึงเป็นการให้กำลังใจเกี่ยวกับช่อง BuruToon TH Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม BuruToon TH Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย